สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Health Checkup รู้ให้ถูกโรคนะคะรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ให้ถูกโรคนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคง่ายๆค่ะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจําวันของเราจนบางครั้งคุณอาจจะกาลังมองข้ามมันไปนะคะมาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญค่ะที่จะมาไขาข้อข้องใจให้คุณเนี่ยได้คลายกังวลกันค่ะและเรื่องราวในวันนี้ของเรานะคะบอกเลยว่าใกล้ตัวมากๆค่ะทุกคนต้องเคยมีอาการนี้อย่างแน่นอนนะคะบางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะปวดตามข้อแขนตามข้อขาตามกระดูกสันหลังนะคะถ้าคุณผู้ชมมี อาการปวดเนี่ยวันนี้จะต้องรีบมาดูคลิปนี้ของเราเลยนะคะและถ้าเมื่อคุณเนี่ยมีอาการปวดแล้วทำยังไงกันบ้างส่วนมากเนี่ยแป้งเชื่อเลยนะคะว่าจะต้องอ่ะเดี๋ยวมันก็หายเองหรือเปล่าอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะบางทีอาการปวดของคุณค่ะอาจจะนําพามาสู่โรคนี้ก็เป็นได้นะคะแล้ววันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญถึงสองท่านเลยนะที่จะมาให้ความรู้ในวันนี้ค่ะท่านแรกนะคะกับดรนัสพลโพวิจิตค่ะท่านก็เป็นนักวิทยาศาสตร์และก็นักวิจัยระดับโลกนะคะจาก สถาบัน NSPI ค่ะและอีกหนึ่งท่านของเราที่มาร่วมด้วยในวันนี้นะคะกับดรสิริกมลศรีสมิธค่ะปริญญาโทสาขาโมเลกุลาร์ไบโอไซแอนชีวโมเลกุลและปริญญาเอกวิทยานิพนธ์ประสิทธตวิทยามาลาเรียจาก University of h a r d e l b e r g ประเทศเยอรมน,นีจากสถาบัน NSPI สวัสดีทั้งสองท่านค่ะค่ะ โอหเรียกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาไขข้อข้องใจกันเลยนะคะเกี่ยกับเรื่องราวของโรคข้ออักเสบนะซึ่งได้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกสงสัยนะคะว่าเอ๊ะโรคนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรมันมีสาเหตุมาจากอะไรนะคะดรนิกตอบให้หน่อยค่ะก็คืออะไรคืออย่างนี้นะคะโรคข้ออักเสบเนี่ย hmm. จริงๆมันมีหลายชนิดมากเลยค่ะแต่ชนิดที่เราจะจําแนก คร่าวๆเนาะเป็น2ชนิดใหญ่คือเกิดจากการอักเสบ <ม S 2> และเกิดจากความเสื่อมค่ะอย่างความเสื่อมเนี้ยค่ะเขาเรียกกันสั้นๆว่า OA osteoarthritis ม,มาจากอันนี้ค่ะ,คะมีมีตัวอย่างมาให้ดูถ้าสมมต<อ>ิกระดูกใช่ไหมคะตรงข้อเนี้ยค่ะด้านหน้าจะมีกระดูกอ่อนหุ้มอยู่ <ม S 2> สีขาวๆที่เราเห็นเวลาแบบไก่ปกติอะค่ะแล้วก็สีฟ้าตรงนี้นะคะจะเป็นไขข้อเป็นตัวหล่อลื่นกระดูกเวลามันขยับจะได้ไม่กระทบกัน แล้วเวลาพออายุเราเพิ่มมากขึ้นเงนี้ยค่ะกระดูกกระดูกอ่อนจะเริ่มเสื่อมลงมแล้วก็มันจะมีบางตัวที่แบบเป็นกรรมพันธุ์ที่ทําให้กระดูกอ่อนเสื่อมเร็วกว่าปกติดังนั้นนะ่ะเมื่อกระดูกอ่อนเสื่อมทุกครั้งที่เราขยับข้อกระดูกจะกระทบกันทําให้เกิดอาการปวดแล้วก็อาจจะมีอาการอักเสบได้ค่ะอ,อันนี้คือ OA ซึ่งมีมีผู้ป่วยค่อนข้างมากในจำนวนโรคข้อเสื่อมด้วยกันและจริงๆมันจะมีอีก2-3สามชนิดนะคะของโรคข้อเสื่อม,อมเช่น RA หรือว่ารูมาตอยด์อาร์ทริทิสอันนี้เนี่ยเกิดจากการอักเสบค่ะแล้วจริงๆมันเป็นอาการอักเสบที่เรียกว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองอหรือว่าเป็นออโตอิมูนดิซีสอย่างหนึง่งซึ่งเกิดจากการที่ว่าร่างกายเราเนี่ยปกติเราจะมีระบบภูมิคุ้มกันไว้ต่อสู้กับพวกไวรัสแบคทีรียที่เข้ามาในร่างกายใช่ไหมคะ,ะแต่พอเป็นโรค อัลโตอิมูนดิซีสเนี่ยร่างกายเราจะคิดว่าไอเซลล์ที่หุ้มอยู่ตรงข้อกระดูกเนี่ยค่ะเป็นสิ่งแปลกปลอมดังนั้นภูมิคุ้มกันก็จะมาทำร้ายร่างกายตัวเองทำให้เกิดอาการบวมแล้วก็เจ็บปวดค่ะแล้วก็โรคเกาต์อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งในเรียกว่าเกิดจากการอักเสบเหมือนกันแต่เป็นการอักเสบที่ไม่ใช่ภูมิคุ้มกันตัวเองมาทำให้ทำร้ายตัวเองนะคะแต่เป็นการอักเสบที่เกิดจากการสะสมของสารกรดยูริกในข้อค่ะ ว่าคำว่าโรคเก่านี่คือทุกคนคุนกันคุณมากค่ะก็คือถือว่าถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในโรคข้อเสื่อม<ส>ค่ะอ๋อค่ะแล้วสําหรับโรคข้อเสื่อมที่พบเจอมากที่สุดในคนไทยของเราเนี่เป็นประเภทไหนคะเป็น OA ค่ะข้อเสื่อมแบบ เสื่อมสภาพโดยโดยตามธรรมชาติเนี่ยค่ะโรคข้อเสื่อมทั่วไปค่ะแล้วทาไมคนไทยของเราถึงแบบรู้สึกว่าเอ๊ะเจอโรคนี้มากเป็นพิเศษะคะอาจจะเจ้าพอสังคมเราคือแบบอายุสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะสมัยก่อนก็ไม่ได้อยู่กันนานขนาดนี้ <c oughs> เดี๋ยวนี้การแพทย์ไปเรื่อยๆอค่ะก็คือจะพบการเสื่อมมากขึ้นแล้วก็จะมีบทบาททางด้านพันธุกรรมด้วยนะคะใครที่มีประวัติครอบครัวว่าเป็นโรคไขข้อโรคข้อเสื่อมก็ต้องระวังตัวให้ดีแล้วก็สําหรับโรค RA เนี A ่ยก็มีมีผลทางพันธุกรรมเหมือนกันค่ะ คันก็คือมีโอกาสถ่ายทอดกันได้ใช่ค่ะนะคะแล้วสําหรับปัจจัยต่างๆมากดีกว่านะที่มันมีความเสี่ยงต่อการที่เกิดโรคข้ออักเสียมันมีปัจจัยอะไรบ้างะอะคะจริงๆแล้วนอกจากพันธุกรรมเนี่ยค่ะก็จะมีถ้าใครน้ําหนักตัวค่อนข้างเยอะก็อย่างว่านะน้ำหนักตัวเยอะกระดูกก็จะต้องทํางานมากขึ้นค่ะก็ทําให้ข้อเสื่อมเร็วขึ้นแล้วก็อาจจะมีบางประเภทที่แบบเ,เกี่ยวกับ เพศด้วยเหมือนกันเพราะว่าอย่างโรคเกาต์อย่างเงี้ยผู้ชายก็จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นมากกว่าแต่ r a เนี่ยผู้หญิงจะมีโอกาสเสี่ยงมากกว่านิดนึงอย่างเงี้ยค่ะจะมีหลายปัจจัยค่ะการเล่นออกกําลังกายด้วยก็มีส่วนก็เกี่ยวข้ออย่างนักกีฬาที่นักฟุตบอลที่ที่ต้องใช้ข้อก็ข้อกระแทกเน่ตกยเนี่ยก็มีโอกาสเป็นโรคเสื่อมไดดเร็วเกว่ยวกับคนปกติทั่วไปใช้งานหนักค่ะอาจจะหมายถึงการใช้ชีวิตกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันก็ล้วนเป็นปัจจัยทั้งหมดเลยด้วยใช่ไหมคะแล้วแบบนี้เราพอจะมีลักษณะพิเศษ สังเกตอาการว่าเอ้ยแบบนี้เนี่ยเป็นปวดธรรมได้หรือแบบนี้คือน่าจะเข้าข่ายกันเป็นโรคข้ออักเสบแล้วมีวิธีการสังเกตอาการอย่งไบ้างคะโดยนะทั่วไปพอพอพอเป็นโรคอย่างนี้นะฮะการใช้ชีวิตรประจําวันเนี่ยมักมักมักจะผิดปกติไปไม่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นลุกเดินนั่งนะฮะมันมันมันก็จะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าลุกก็เอ๋ยปวดก็โอยที่เราพูดกันน่าจะทำ็ห้เกิดเส้นเลือดชัดเจนครับค่ะ ตอนนี้ไม่กล้าลุกเลยนะคะกลัวโวยนะเสียงกระแป๊บไปอย่างเงี้ยแล้วก็เรียกว่าโรคข้ออักเสบเนี่ยมันสามารถทําให้เราเกิดอาการแทรกซ้อนอื่นๆได้มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะใช่ค่ะก็อย่างถ้าสมมติเราอายุมากขึ้นถ้าเวลาเราข้อเราบวมอย่างเงี้ยค่ะหยิบจับอะไรก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเพราะว่าปวดอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะถ้าเป็นยิ่งที่เข่าที่สะโพกก็อาจจะมีการปัญหาด้านการทรงตัวอ่ม ที่นี้คะ่ะดรขาเมื่อเรารู้ตัวว่าเอ๊ะเราเป็นแล้วเนี่ยคะ่ะการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขามีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างคะดรครับโดยทั่วไปนะครับแพทย์ก็จะใช้วิธีง่ายๆก่อนด้วยการให้ยาแก้เสกเสบนะครับอาจจะเป็นพวกกลุ่มเอนเซมหรือยาแก้เสกเสบท,ทั่วไปนะครับออไปก่อนในกรณีที่เป็นหนักเนี่ยบางทีอาจ,จต้องทการผ่าตัดคอัค่ะ แล้วก็จะมีคือปัญหาของการอักเสบเรื้อรังเนี่ยค่ะคือในทางแพทย์เองเขาก็ไม่อยากให้ยาอักเสบไปเรื่อยๆอเพราะมันก็มีผลต่อตับเนาะดังนั้นก็อาจจะมีการทํากายภาพบําบัดหรือการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตมาเพิ่มค่ะอืมเรียกว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างจะส่งผลกับชีวิตประจําวันในทุกๆอย่างในขั้นตอนการเดินการนั่งเลยทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็สําหรับทางแพทย์ทางเลือกนึงบ้างเห็นว่ามีสมุนไพรนะที่สามารถช่วยบรรเทาตรงส่วนนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะครับ สาเหตุการเกิดไอข้อของอักเสบก็อย่างที่ดรนิกพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้คือเกิดจากการอักเสบนะครับเพราะสมุนไพรที่เรานํามาใช้เนี่ยก็ต้องมีสมุนไพรที่ลิดต้านการอักเสบแล้วก็ต,ต,ต้าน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 การเกิดอนุ乌สละเพราะกระบวนการอักเสบตรงนี้มันจะมีอนุ乌鲁สละเก,กิดขึ้นนะครับเพราะสมุนไพรที่เราใช้กันอยู่แพร่หลายทุกวันนี้ก็คือกระมิ้นชันนะครับแต่กมิ้นชันนะต้องอยู่ในรูปฟอร์มที่มันสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ถ้าเกิดเราใช้กมุ้นชันเพียวๆจากธรรมชาติหรือจากสารสกัดทั่วไปไม่มาก ปรุงคุณภาพมันมประโยชน์ทางยาก็จะน้อยลงนะครับแล้วพอเราใช้ใช้ไอสารกับระมินชันตัวเนี้หนึ่งมันจะไปต้านการอักเสบสองเป็นตัวแอนตี้ออกซิแดน์ร่วมกันกับสารสก,กัดจากถั่วเหลืองอซึ่งในถั่วเหลืองนะครับมันจะมีมันจะมีสารสําคัญก็คือไอกลุ่มไอโซโฟลาโวนนะครับไอโซฟลาโวนตัวนี้เป็นเป็นเป็น,ปนสับคําใหญ่ม,มันจะมีตัวเล็กๆซ่อนกันอยู่อีก3ตัวก็มีกรีเซตินไดดีสเอนแล้วก็ไกเซตินนะครับในสาร3ตัวเนี้ยมันมันมันจะช่วยหนึ่งต้านต้านอต้านการอักเสบ ร่วมก,กันกับเกลยคูมีนอยอนะครับขณะเดียวกันตัวมันฤทธิ์ของมันเองเนี่ยก็เป็นฤทธิ์แอนตี้ออกซิแดนต์คือต่อต้านรนุมูลสลักในกระบวนการหลักสิการาการเกริดอนะักเสบเนี่ยมันจะมีฟรีดหรือข้อฤทธิ์ขออนุมูลสลักเยอะมากอยู่นี้ก็จะช่วยลดอนุมูลสลักตรงนั้นได้อีกทางหนึ่งด้วยอืมค,ค่ะคือเรียกว,ว่าสารทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อทํางานร่วมกันจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนอกเหนือจากนั้นนะครับคุณแป้งครับไไไอออจากงานวิจัยเราพบว่า การใช้สารสองตัวนี้ร่วมกันยังเหมาะกับคนที่ให้ฟื้นตัวจากการผ่าตัดได้เร็วขึ้นนะครับเราเคยมีการทดลองจากคนที่ไปผ่าตัดขอโทษผ่าตัดจมูกผตัดศัลยกรรมอะไรพวกนี้นะครับปรากฏว่าแผลของเขาเจะหายเร็วกว่าคนทั่วไปเนี่ย เกือบเท่าตัวโอ้โหนะคะก็น่าจะถูกใจสาวๆสมัยนี้เลยนะคะคแล้วก็เรียกว่าในการเลือกการทานมันหวานด็อกเตอร์ค่ะคบ,บางคนสวยเห็นด็อกเตอร์พูดมันเนี่ยแล้วเราจะสามารถเลือกทานยังไงได้บ้างอาจจะทานจากแบบธรรมาชาติเลยได้ไหมหรือว่าจะต้องสกัดมาเป็นในรูปแบบไหนยังไงครับเป็นคําถามที่ดีครับคําถามนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราทานจากธรรมาชาติเลยเนี่ยนะ อการะที่ท่เนี่ยสารสำคัญ Active i n g r e d i e n t เนี่ยที่อยู่ในสารสำคัญเนี่ยมีน้อยมาก,มากแล้วการทานเนี่ยเราต้องทานปริมาณที่เยอะมากมเพื่อให้ได้สารสำคัญที่เพียงพอ,อเพราะตอนตอน,ตอนหลังเนี่ยเราจะมีการวิธีการสกัดเอาสารสำคัญออกมาแล้วจากนั้นไม่เพียงแต่แค่นี้นะครับวทาศาสทา์ทุกวัน,นไันมีเจริญต่อไปอีก เราเอาสารตงกันที่ออกมาศึกษาต่อด้วยว่าแล้วเมื่อเราทานไปแล้วเนี่ยสารตัวนี้ยังคงอยู่ในร่างกายได้ไหมมันเกิดการเสื่อมสลายเมื่อไปถึงกระเพาะหรือไปถึงลำไส้เล็กไหมเราเราก็ต้องมีการศึกษาต่อแล้วมีการดูซึมเข้าสู่ร่างกายได้จริงไหมเราเราต้องทานทานในรูปของสารสกัดที่ได้ผลจริงๆแล้วก็สามารถซึมเข้าสูรส่ร่างกายได้จริงนะครับค่ะแบบนี้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดก็คือควรจะทานในรูปแบบของอสารสกัดสารสกัดซึ่งพอเราได้สารสกัดมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ฟอร์มที่เราจะมาก็เียฟอร์มูลเ ว่าเราจะฟอร์มูลเลตเป็นในรูปของอะไรจะเป็นในรูปของแคปซูลในรูปของยาชงละลายน้ำหรือเรียกเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรก็สุดแล้วแต่ในใน,ในในในแต่ที่เราจะทํากัน แต่ดีที่สุดก็คือทานในรูปแบบสดแน่นอนแต่หลายท่านฟังคลิปแล้วก็ไปซื้อเมลีคาเม้นชั้นนั่งกัดกินทั้งวันนี่คือแค่จะไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมค่ะลดยังไม่หายค่ะลดยังไม่หายนะคะเสียก็เดี๋ยวที่ดรแนะนําไปนะแล้วก็เรียกว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะได้ทําความรู้ใจกับเรื่องราวของโรคข้ออักเสบมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสมุนไพรนะคะทางเลือกด้วยนะที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะปวดตามข้อทานเข้าไปเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการด้วยหรือว่าใครที่ยังไม่เป็นเนี่ย ไออนุมูสละกที่มันเข้าสู่ร่างกายและการอักเสบมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาะนะครับจากการใช้ชุดของเราบางทีเราหกล้มเลยเนี่ยมันก็กินเข้าไปมันช่วยออป้องกันไม่ได้อีกทางนึงครับ นะคะก็เรียกว่ากันไว้ดีกว่ามาแก้ที<ช>หลังนั่นเองนะคะคแล้วก็วันนี้ค่ะได้มาพูดคุยกันนะถึงเรื่องราวของโรคข้ออักเสบนะคะรวมไปถึงเรื่องราวของสมุนไพรด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอ,อบคุณมากๆเลยสําหรับดรนิกนะคะที่มาให้ความรู้ของผู้ชมทางบ้านนะคะเรียกว่ากระจางชัดเจนมากๆเลยขอพระคุณดรมากนะคะคแต่ว่าช่วงหน้าของราคาะเราต้องักสกนัอยู่กับแป้นตรงนี้นะคะมาพร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษค่ะซึ่งเป็นคนที่มีอาการปวดจริงๆนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยอาการปวดของเขาเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีวิธีกาารแนวทง ในนกกาารรัษัษยงงไงะคะะเเดี๋ยววช่่่งหนน้ารารคคบกัตอุณทราบหรือไม่ปัจจุบันคนไทยป่วยเป็นโรคข้อเสื่อมถึง6ล้านคนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตแต่ก็เป็นโรคที่สร้างความทุกข์ทรมานและอาจทําให้เกิดความพิการกับผู้ที่เป็นได้โรคข้อเสื่อมคือโรคที่เกิดจากกระดูกอ่อนผิวข้อถูกทําลายลงอย่างช้า,ชา จนเป็นเหตุให้มีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของข้อซึ่งอาจส่งผลให้น้ำบริเวณข้อลดลงกระดูกงอผิดปกติหรือกล้ามเนื้อและเอ็นรอบข้อหย่อนยานซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะทำให้เคลื่อนไหวข้อได้อย่างจํากัดรวมทั้งทำให้เกิดอาการปวดบวมที่ข้อและนำไปสู่าการปวดอย่างรุนแรงได้โดยโรคข้อเสื่อมที่พบบ่อย มักอยู่ในตำแหน่งของข้อที่ต้องรับน้ำหนักมากเกินไปเช่นข้อเข่าข้อสะโพกข้อต่อกระดูกสันหลังสาเหตุของการเกิดโรคข้อเสื่อมเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นการที่มีน้ำหนักตัวมากเกินไปจะส่งผลให,ให้เกิดแรงกดภายในข้อที่รับน้ำหนักเพิ่มขึ้นกิจกรรมบางอย่างที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไปเช่นการยกของหนัก การนั่งคุกเข่าหรือนั่งพับเพียบปัจจัยทางพัตุกรรมโดยเฉพาะในครอบครัวที่มีประวัติข้อและกระดูกอ่อนผิวข้ออ่อนแอรหรืออายุมากขึ้นก็มีโอกาสพบโรคข้อเสื่อมได้มากขึ้นจากการใช้งานมาเป็นเวลานานนั่นเอง ในช่วงนี้ของเรานะคะก็มีอีกหนึ่งแขกรับเชิญพิเศษค่ะเป็นผู้ที่ประสบปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะวันนี้เขาจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ค่ะรวมไปถึงอาการนะคะแล้วก็วิธีการรักษาที่พี่เขาเนี่ยเคยประสบพบเจอมานะคะขอต้อนรับเลยค่ะพี่สมยศคงดนตรีนะคะสว,ส,สวัสดีค,ค,ค่ะสวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนาตัวให้คุณผู้ชมทางบ้านรู้จักสักน,นิดนึงค่ะครับผมผมสมยศนะครับก็อ่าเมื่อก่อนก็ค้าขายนะครับปัจจุบันก็มาทําค้าขายออนไลน์โดยตรงนะครับก็ อายุ61ปีนะครับผม61ปีแต่ว่ายังดูสดใสแข็งแรงว่าเห็นเดิมมันปุ๊บเลยนะคะคือถ้าไม่บอกเนี่ยไม่ทราบเลยว่าพี่สมยศเองเนี่ยเคยประสบปัญหากยกับเรื่องของข้อเข่ามาก่อนครับค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงเป็นยังไงบ้างก็ตอนนั้นขายของอยู่แล้วก็คือไม่มีอาการบ่งบอกถึงว่าจะเป็นอ่ะก็นั่งขายของปกติ อยู่มันลุกไม่ขึ้นค่ะลุกไม่ขึ้นเลยฮะมันไม่ได้เลยัไม่ได้ฮะลุกก็คือจะล้มทันทีมันปวดเลยก็เลยต้องต้องนอนราบกับพื้นค่ะแล้วก็ไปหาหมอหมอก็เอกซเรย์ปรากฏว่ามันมีข้อเข่าเสื่อมแล้วก็กระดูกอ่อนมันจะมันชํำรุดมันจะหายไปหน่อยหนึ่งก็บวมมีการบวมด้วยนะฮะข้อข่าบวมด้วยก็หมอให้ยามาทานแต่หลังจากนั้นก็การมูดยังมีอยู่แล้วที่เห็นเด่นชัดก็คือว่าทะ่ยาหลังเนี่ยผมจะเดินขึ้นบันได เสี่ยมันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วก็จะมีการปวดแต่ผมใช้ตัวเนี้ยตัวไอโซพาวเดอร์ตัวเนี้ยครทานก็อาการคันรู้สึก3 4 2ก็เห็นผลแล้วนะผมว่ารู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยปวดไม่อะไรแต่ก๊อบแก๊บก็ยังมีนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคแต่ตัวเนี้ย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 สุดยอดนะฮะตัวเนี้ยผมใช้ใช้ทาด้วยวันตวันปัจจุบันก็ทาอยู่ก็คือคขูดไปเลยวขูดวะค่ะก็คืออย่างพี่สมเดเองเนี่ยคือประสบปัญหาเรื่องของการปวดก๊อบแก๊บแก๊บเนี่ย เป็นมานานไหยพี่เป็นปีเลยเหรอปีหนึ่งครับปีแล้วครับแล้วก็ไปไปหาหมอแบบแผนปัจจุบันต่างๆอะไรมาครับก็ถ้าเป็นเยอะไปครับถ้าถ้าเป็นน้อยๆก็ตัวนี้เองพอแล้วตัวนี้ใช้ได้อย่างที่บอกเวลาเดินขึ้นก๊็แกรบแกรบอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยดรขามันเกิดจากอะไรคะครับเกิดจากอย่างนี้ฮะในในในข้อเข่านะครับจะมีพวกกระดูกขอนกระเทเลตัวนี้มันเสื่อมพอมันเสื่อมพุ๊เอเวลามันขยับเนี่ยมันก็จะเสียดสีกันแล้วก็เสียดสีมันที่หนังก็แกรบแกรบตัวนี้นะครับแล้วก็มันมันกกกก่ออให้เเิดารัสบ อย่าไปคิดที่คุณสุยศบอกเมื่อกี้ว่ามันจะบวมบวมเนื่องจากการอักเสบกระบวนการอักเสบเราสังเกตได้ง่ายฮะคุณแป้งครับมันจะมีปวดบวมแดงร้อนแต่บวมเนี่ยคจริงไอ้ตรงนี้ที่มันบวมเนี่ยเกิดจากน้ําเหลืองครับมักพอกตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับโอ้นะคะก็เรียกว่าถึงขั้นเคยเป็นแบบลุกไม่ขึ้นแล้วก็นอนเลยใช่ไหมคะก็หลังจากที่พี่สมนยศนะคะลองไปรักษาแพทย์ปัจจุบันมาแล้วก็มาเจอกับอีกหนึ่งสมุนไพรของเราที่เป็นทางเลือกนะคะอันนี้มาเจอได้ยังไงคะพี่ ก็ก็พอดีมีเพื่อนแนะนำอ,ะอ่ะแนะนาว่าตัวเนี้ยเป็นงานคือคือ,คอ,คอก่อนที่ผมจะใช้อะไรสักอย่างเนี่ยผมกกะดูว่าสินค้าแต่และอย่างว่ามันแบบมีงานวิจัยหรือเปล่ามีอะไรรองรับอ่ะแต่ผมเชื่อว่าถ้ามีงานวิจัยเนี่ยของต้องดีอยู่แล้วมผมก็เลยใช้ตัวนี้เขาแนะนํามาตัวนี้ก็เลยใช้มาตลอดเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้ทดลองใช้ไปรู้สึกว่ากี่วันหรือว่าไงอาการของเรารู้สึกเปลี่ยนแปลงไงบ้างคะก็ตัวเนี้ยผมทานไม่ถึงกล่องค่ะ อาการที่ที่กอบแกลมันจะน้อยลงแล้วก็ที่ปวดปวดอักเสบมันก็นหายไปเลยค่ะเพ<ช>่ะว่าหายแทบจะรอ้อยเปอร์เซน็นต์ไปเลยใช่ใช่จนถึงทุกวันนี้ก็คืออาการเหล่านี้<ช>ไม่มีแล้วคทุกวันนี้ก็ปวดเมื่อยธรรมดาก็ใช้ตัวนี้อพอแล้วฮะ,ะตัวนี้ก็พอแล้วค่ะทานทุกวันก็โอเคแล้วครับใช่เลยก็คือใช้ต่อเนื่องมาเป็นเวลาประมาณ1ปีกว่าๆแล้วด้วยถ่หนึ่งปีปจุบันก็ใช้อยู่ ปัจจุบันก็ยังใช,ใช้อยู่ยด้วย,อ,ยอาการก็คือดีขึ้นมากๆเลยตอนนี้ป็รธรรมดานะคะแล้วถ้าเกิดว่าหลายหลายคนเนี่ยดูรายการและเห็นว่าเนี่ยเริ่มสนใจรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นละอาการเริ่มดีขึ้นหายแล้วอย่างเงี้ยไม่ไม่กินต่อเลยดีกว่าได้ไหมหรือยังไงดีคะดรอกเตอร์อย่างนี้ครับโรคนี้คืออยู่ในกลุ่มโรค NCD นะครับคือโรคความเสื่อมของของอคนที่สูงวัย S <S เพราะนั้นเมื่อมันเสื่อมแล้วเนี่ยโอกาสที่กลับมารีคขาว่าเนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นเราเราควรจะกินเสริมกันเอาไว้ผมก็อายุ60กว่าลวคือโอกาสโอกาสที่เราใช้ร่างกายเราเนี่ยอ๋อมันมัน,ม,นมันก็อาจจะเกิดเอะใจกลับไม่มาได้อีกแต่การที่เรากินเสริมกันเอาไว้เนี่ยนะฮะอาหารเสริมเราเนี่ยมันสามารถคงอยู่ในร่างกายได้มันมันจะช่วยปกป้องร่างกาย นะครับก็อยากจะเรียนคุณสมยศว่ากูจะทานไอโซเคมากะใช้แค่ดีแหละได้ครับไอทานไอใช้คู่กันจะดีกว่าครับก็ได้ว่าคู่กันก็จะเห็นผลในระยะยาวที่ดีกว่าครับีใช่ไหมคะนะก็ได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่กับทุกๆคนเลยนะคะอย่างเช่นพี่สมยศเองเนี่ยเคยเป็นหนักถึงขั้นที่ได้ว่าลุกไม่ขึ้นจนถึงทุกวันนี้ก็คือ วิ่งได้เลยเตะฟุตบอลได้เลยใช่ไหมคะสบาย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 นะคะยังไงก็ต้องลองนอนเต้ยนะเพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสมุนไพรของไทยของเราแต่มีมีเสริมนิดนึงฮะไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยฮะคือแนะนำว่าคนที่ใช้อ่ะคือตัวเนี้ยมันเป็นเป็นยาดมอย่างดีนะเวลาทานเนี้ยมือที่ทานเนี่ยมาดมเนี่ยโอ้โหนอนแบบสดชื่นมากใช่ไจริงๆฮะอันนี้อันนี้ประสบการณ์โดยตรงเลยแล้วยิ่งเป็นพ่อค้าออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะไม่ค่อยได้หลับได้นอนและล่าสุดขอเสริมนี้ล่าสุดเนี้ยล่าสุดเนี้ย เมื่ออาที่แล้วเองก่อนจะมาเนี่ยครัคก็คือมือไปสะบัดโดนโต๊ะเนี่ย<อ>ปกตินะี่นิ้วมือเนี่ยโดนเนี่ยมันจะช้ำมากนะ<อ>ถ้าไว้คืนเนี่ยนะแต่ผมใช้ตัวรีแลกในท่าเชื่อว่าไม่ไมีมอาการ,การเลยแลย้วหายด้วยวนเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่ จริงๆเลยนะครับะะก็เรียกว่าตอนนี้บรรดาเพื่อนๆก็คือใช้ตามกันหมดแล้วใช่ไหมคะครจริงๆเลยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสําหรับออคุณสมยศที่มาแชร์ประสบการณ์กันและอยากจะให้ฝากถึงคนดูทางบ้านนิดนึงที่อาจจะเป็นวัยใกล้เคียงกันหรือว่าประสบป,ปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะแล้วก็อยากจะกําลังมองหาตัวช่วยดีๆหรือว่าเป็นมูนไพรยอย่างเงี้ยอยากจะให้อา่านนักผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงคะ่ะครับก็คือตัวเนี้ยผมใช้จริงนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมบอกมาเนี่ยคือ ประสบการณ์จริงๆเลยว่าใช้ใช้ดีมากนะครับทั้งทั้งตัวทั้งแบบทาและแบบทานเนี่ยค,ครับเพราะว่าเป็นงานวิจัยก็ว่าจะซื้ออะไรทั้งอย่างเนี่ยผมผมต้องดูว่าเป็นานงานวิจัยหรือเปล่าดีหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ที่ทุกคนต้องต้อง,ต,องต้องดูะคะแต่ใน,นผมใช้เนี่ยมันได้ผลก็เลยบอกต่อว่าท่านที่มีอายุเยอะๆเนี่ยฮะ แบบผมใน6 1ปีเนะี่ยก็โอเคตอนนี้โอเคแล้วก็ไม่มีอะไรก็เชิญชัวนนะว่าตัวนี้สุดยอจ <c oughs> ดจริงๆนะครับล้วสัมผัสได้จริงๆนะคะว่าพี่สมยศเนี่ยสดใสร่าเริง<อ>แล้วก็การเดินเหินในปกตินะคะเหมือนแบบว่าคนแบบไม่ถึง60บอ่ะจริงๆ <c oughs> สงสมากเลยนะคะแล้วก็ดกรคะ่ะให้ดรฝากคุง,งผู้ชมันสักนิดเนื่อกับผลิตภัณฑ์คะ่ะครับก็ผิดพัธุ์ทั้งสองตัวนี้ก็เป็นงานวิจัยต้นๆของผมหลังจากที่ผมประสบความสำเร็จจากการทำกระมิ้นชั้นละลายน้ํา จากนั้นผมก็นำสารสกัดตัวนี้นะครับมาต่อยอดทําธุรกิจทำทำสินค้าที่ที่ที่มันนอกเหนือจากรักษาโรคกดไหลย้อนนะครับก็คือออกมาในตอกของครีมก่อนเป็นครีมครีม,มดีแลกนะครับซึ่งในครีมดีแลกเนี่ยเราก็มีสารสําคัญเนปกป้องการอักเสบนะครับน,นอกจากกระมิ้นชันเราก็มีสารสกัดจากเปลือกมังคุด<ฮ>นะครับเ,เขา้าเขา้าเขา้เขามามด้วยนะครับส่วนในตัวไอโซไอโซเคอร์มาท,ที่ผมได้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 ได,ได,ได้พูดถึงางานวิจัยเมื่อสักครู่ไปกับคุณป้าไปตอนต้นรายการนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นซินเดอร์จิสติกกับไ so อโซฟลาโวนครับก็ก็ช่วยปกทําให้การอักเสบเนี่ย มันมันออกฤทธิ์ได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับค่ะเรียกว่าวันนี้นะคะร่วมพูดคุยกันนะคะถึงพี่สมยศซึ่งเป็นผู้ที่ประสบปัญหานะคะเรียกว่าตอนนี้เนี่ยอาการดีขึ้นอย่างมากเกือบจะร้อเรแล้วด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะะที่ผู้ชมได้รับทราบไปนะคะก็อยากจะให้ลองเปิดใจดูกันละกันนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งทางเรื่องดีๆตรงนี้ก็อยากจะให้ได้ทดลองกันนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านเลยที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการวันนี้ขอบคุณคุณสมยศแล้วก็ดรมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ วันนี้เรียกว่าคุยกันเต็มอิ่มเลยนะคะคุณผู้ชมทางบ้านก็น่าจะไขข้อสงสัยได้มากเลยทีเดียวค่ะและที่สําคัญนะคะถ้าเกิดว่าใครมีอาการปวดตอนนี้เนี่ยอย่านิ่งนอนใจนะคะสังเกตตัวเองดีๆค่ะและถ้าเกิดว่ามีอาการมากขึ้นมากขึ้นนะคะแนะนําว่าให้ไปพบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญคะ่ะหรืออาจจะลองนะคะอีกหนึ่งทางเลือกกับสมุนไพรไทยของเราก็จะสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดตามข้อได้นะคะและอีกหนึ่งสิ่งเลยที่จําเป็นมากๆนั่นก็คือเรื่องราวของการ ออกกาลังกายค่ะมันออกกําลังกายให้มากขึ้นนะคะเพื่อเสริมสร้างความยืดหยุ่นของกระดูกขอ้อต่อต่างๆค่ะแล้ววันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะในครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องราวของโรคอะไรต้องติดตามให้ได้นะคะทุกวันเสาร์เวลาบ่ายมงตรงค่ะทางช่อง YouTube CCI Health Club นะคะกับรายการ Health Checkup รู้ให้ถูกโรควันนี้แป้งลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ